สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวเสาร์เนี่ยนะคะ ย้ายในวันที่ 1 มีนาคมมาอยู่ในช่องการงานของคุณนะคะ และท่านก็จะอยู่ในช่องการงานของคุณอย่างเงี้ยยาวไปนะคะ อีก 2 ปีครึ่ง ดาวเสาร์นะคะ เวลาท่านโคจรอยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะทำให้ในช่องนั้นนะเกิด ปฏิกิริยาของนะโทษทุกข์ให้ทายเสาร์นะ คุณสมบัติของดาวเสาร์ค่ะ คือความเหนื่อยความหนักความทุกข์ อันนี้คือคุณสมบัติด้านลบ แต่คุณสมบัติด้านบวกก็คือความเป็นปึกแผ่นมั่นคง แต่มันจะต้องเขาเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวมาก่อน แล้วมันถึงจะเป็นเรื่องของความเป็นปึกแผ่นมั่นคง อย่างดาวเสาร์เนี่ยนะคะ เปรียบได้กับอสังหาริมทรัพย์เกษตรกรรม ดาวเสาร์เป็นดาวของอิฐหินดินปูนนะคะ นะ เป็นไฟที่อยู่บนพื้นดินนะคะ เวลาเดินก็ร้อนใช่ไหมคะ ก็เปรียบเสมือนว่าอย่างเวลาเราสร้างบ้านอ่ะ มันต้องใช้เวลานะคะ ในการแบบ ทำโครงสร้าง ก่อสร้าง ออกแบบ นะคะ เช็ค ตรวจสภาพ คือกว่าจะเสร็จอ่ะ มันใช้เวลานาน แต่พอเสร็จแล้วเป็นบ้านหลังนึงอ่ะ โอ้โห คุณอยู่ได้นานเลยนะคะ เกษตรกรรมกว่าจะปลูกต้นไม้ขึ้นมาเป็นต้นไม้ยืนต้น ขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ย มันต้องใช้เวลาหลายปีเลยนะ แต่พอ ออกมาเป็นต้นไม้แล้วก็ให้ออกดอกออกผล เก็บกินได้ตลอดเลย อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นคุณสมบัติของดาวเสาร์ ซึ่งพอท่านมาอยู่กับเรื่องของงานของคุณไป 2 ปีครึ่งอย่างเงี้ย ทำให้นะในช่วงเวลาแรกแน่นอน จะเป็นช่วงที่ท่านแสดงผลละ เรื่องของความเหนื่อย ความหนัก ความทุกข์ ความเครียดนะคะ ความอดทน ความอึด มันจะต้องเกิดขึ้นกับคุณนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานที่คุณกำลังจะได้มีโอกาสได้ทำ บางคนนะคะ อาจจะมีโอกาสในเรื่องของความเจริญในเรื่องของการงานมากขึ้นนะ ได้ทำงานใหญ่ ได้ทำงานที่มันแบบเหมาะกับเรา ได้ทำงาน โอ้โห ต่างประเทศนะ ทำงาน ที่มันท้าทาย แล้วก็มีความเครียดสูงนะคะ แต่พอถ้าคุณผ่านไปให้ได้ในช่วงท้ายที่สุดเนี่ย ท่านก็จะให้ความมั่นคง นะ ความเจริญนะ เกิดขึ้นกับตัวเรานั่นเอง อันนี้คือดาวเสาร์ทีนี้ แต่ละคนนะก็จะมีดวงดาวที่ลอยอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยไม่เหมือนกัน ทำให้ดาวเสาร์ดวงนี้ก็จะทำปฏิกิริยากับดวงดาวที่ลอยอยู่เดิมในพื้นดวงด้วยนะคะ แต่ละคนก็จะ มีเรื่องราวไม่เหมือนกัน แต่คำทำนายกลางก็คือโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ในเรื่องของการงานเกิดขึ้นกับคุณใน2ปีครึ่งนี้ และสุดท้ายจะเกิดความเป็นปึกแผ่นมั่นคง ถ้าคุณอดทนทำมันนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อดทนทำมัน คุณล้มเลิกก่อน คุณปลูกต้นไม้1ต้น คุณรู้สึกว่าเหนื่อยร้อนนะ ขี้เกียจรดน้ำแล้วช่างมันปล่อยมันตาย มันเจอเพลี้ยเจอราเราก็ไม่รักษาแล้วปล่อยมันไปแล้วกันมันก็จะกลายเป็นว่าคุณจะเจอความทุกข์ไปตลอดเลย2ปีครึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณอดทนนะคะ เฝ้ารอคอยนะคะ ในการทำในสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ย ไปนะคะคุณจะได้ผลของความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะคะ ในปีต่อไปนั่นเองมันจะต้องเป็นการอดทนนะคะอดทนรอฝ่า ความทุกข์นี้ไปให้ได้นะคะอันนี้เป็นคำทำนายกลางและคำทำนายของคนที่ไม่มีดาวลอยอยู่ที่ราศีกุมนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวอาทิตย์น่ะไปลอยอยู่ที่ราศีกุมแสดงว่าดาวเสาร์ดวงนี้ก็จะทำปฏิกิริยากับดาวอาทิตย์เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะดาวอาทิตย์นะคะมาจากคำว่าพันธุนะคะแปลว่าเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวจะมาเกี่ยวพันกับตัวคุณด้วยนะคะใน2ปีครึ่งนี้คุณมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องทำ นะคะอาจจะทำกับคนในบ้านนะคะหรืออาจจะแบบเปิดกิจการงานอะไรใหม่ๆนะคะเข้าไปสัมพันธ์กับคนภายในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่ามีความแบบกระตือรือร้นนะมีไฟอ่ะนะเพราะว่าอาทิตย์ก็คือแสงไฟแสงพระอาทิตย์ดาวเสาร์ก็เป็นดาวธาตุไฟแต่เป็นไฟ บนพื้นดินไฟลาวานะคะแสดงว่าโอ้ยช่วง2ปีครึ่งนี้แน่นอนคุณมีไฟในการที่จะลงมือทำงานอะไรบางอย่างร่วมกันกับครอบครัวนะร่วมกันกับ อาจจะเป็นพ่อแม่หรือเอาบ้านของเราเนี่ยนะคะเอาบ้านเอาที่ดินเอาทรัพย์สินของเรามาทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดแบบว่าเรื่องของกิจการการงานเพิ่มขึ้นนะมันเป็นไฟอะนะคะไฟก็ดีใช่ไหมคะแต่ถ้าไฟแรงมากก็ลวกมือหรือทำให้เราเกิดความเสียหายได้นะคุณจึงต้องนะคะ อาจจะมีคนในบ้านมาชวนให้คุณไปทำอะไรบางอย่างด้วยกันนะคะแต่คุณต้อง balance ในเรื่องของไฟนี้ให้ดีนะคะแรงมากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้นในเรื่องของครอบครัวนะคะ ต้องทำให้อย่างเขาเรียกว่ากลางๆพอดีพอดีทางสายกลางนะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันร่วมมือกันได้นะคะหรือว่าหากินนะคะเอาเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวเรื่องของที่ดินอะไรอย่างเงี้ยมา ทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเพื่อให้เสริมในเรื่องของกิจการการงานของคุณให้มันเด่นขึ้นนะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าคุณมีดาวจันทร์ลอยอยู่ที่ราศีกุมดวงนี้นะคะจันทร์ดวงนี้นะคะจะถูกดาวเสาร์ทำลายนะ กลายเป็นว่างานนี้มันก็เหนื่อยหนักทุกข์นะคะอยู่แล้วนะใน2ปีครึ่งนี้ แล้วก็รู้สึกอึดอัดใจด้วยมันจะไม่ใช่แบบทุกข์ทางกายอย่างเดียวอะทุกข์ทางกายพักหน่อยก็หายได้แต่ทุกข์ทางใจด้วยทุกข์ทางกายเนี่ยเรียกว่าอึดอัดเลย นะคะอึดอัดเรื่องงานที่คุณกำลังจะรับมือกันกับมันถ้าคุณทำในที่ทำงานด้านนอกคุณอาจจะอึดอัดเรื่องงานแล้วยังมาอึดอัดเรื่องเพื่อนหรือเจ้านายอีกที่อาจจะบังคับขู่เข็นนะที่อาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจนะคะหรือในบ้านก็อาจจะเกิดจากเรื่องของญาติพี่น้องที่อาจจะต้องมาทำงานอะไรร่วมกันหรือต้องทำอะไรบางอย่างร่วมกันทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบ มันอึดอัดใจอ่ะไม่อยากทำด้วยเลยแต่ก็ฝืนไม่ได้นะคะก็ถูกแบบบังคับขู่เข็นนะคะไม่สบายใจอึดอัดนะคะอันนี้ยาวไปถึง2ปีครึ่ง นะคะถ้าคุณอดทนได้นะคะคุณก็จะเป็นปึกแผ่นอย่างที่บอกอะแต่ถ้าเกิดคุณทิ้งกลางคันมันก็ อึดอัดใจอยู่ดีนะคะ ก็ ต้องเรียกว่าพยายาม ปรับสภาพจิตใจแล้วกันนะเหมือนแบบถูกกระทำชำเรานะแบบดาวเสาร์คือเสือดาวเสาร์คือโจรอะดาวจันทร์คือผู้หญิงอะบอบบางเหมือนเสือกำลังจะกินกระต่ายอารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะก็จะอึดอัดหน่อยนะส่วนคนที่มีดาวอังคารลอยนะคะอยู่ที่ราศีกุมนะคะอังคารเนี่ยกับดาวเสาร์นี่ดาวคู่ศัตรูเลยนะ แสดงว่าคนกลุ่มนี้ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้ง ในเรื่องของการงานอาจจะเป็นขัดแย้งนะที่เกิดขึ้นกับ หุ้นส่วนคุณก็ได้ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากเรื่องของ คู่ค้าคุณก็ได้นะความขัดแย้งเนี้ยจะเกิดขึ้นทำให้มันมีความเสียหายนะในเรื่องของหน้าที่การงานของเราบางคนอาจจะขัดแย้งกับเจ้านายก็ได้อย่างเงี้ยพอขัดแย้งมากแกไปเลยนะคะออกไปเลยจากงานฉันหรือว่าพอขัดแย้งมากกับเรื่องของคู่ครองก็เลยกลายเป็นปัญหา นะที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องของครอบครัวของเราอย่างเงี้ยมันมีความแตกหักเสียหายในส่วนนี้อยู่นะในกิจการงานที่คุณทำนะคะอันนี้ยาวไปถึง2ปีครึ่งนะดังนั้นถ้าเกิดว่าคนกลุ่มนี้ถ้าคุณมีคู่ชีวิตถ้าคุณมีหุ้นส่วน นะไม่ว่าคุณจะทำอะไรในช่วง2ปีครึ่งนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการปะทะ เพราะถ้าปะทะแล้วพังค่ะเนื่องจากอังคารก็มีอาวุธเสาร์ก็มีอาวุธอังคารคือดาวตำรวจเสาร์คือดาวทหาร คือตาต่อตาฟันต่อฟัน นะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรกันกับเจ้านายหรือผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะมันจะเป็นตาต่อตาฟันต่อฟันได้ไม่คุ้มเสียหรอกนะคะเจ็บตัวทั้งคู่นะคะ ก็เลยมองว่าพยายามลดแรงปะทะ แต่ถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเขาเรียกว่าแก้ไขการเปลี่ยนแปลง การทำให้สิ่งเสียหายมาเป็นสิ่งที่ดีอันนี้ดีนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์กับดาวอังคารมันคือการใช้เครื่องมือทำลายอะนะคะ เหมือนสมมติคุณทำงานก่อสร้างอย่างเงี้ยนะคะก็จะแบบเป็นตึกที่แบบเอาตึกเก่ามาทุบมาทิ้งมาเรโนเวทให้มันเป็นสิ่งใหม่บางอย่างเกิดขึ้นอันนี้เรียกว่าดีนะคะหรือแบบว่าขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบของมีคมที่มันจะต้องเอาไปทำลายคือความเสียหายของชาวบ้านอะ พวกเนี้ย คืองานที่คุณควรทำ นะคะไม่เช่นนั้นแล้วนะคะจะทำให้ มันจะเป็นเรื่องของความแตกหักแตกแยกเกิดขึ้นกับตัวคุณแทนนะคะเราอาจจะเสียการเสียงานนะเสียหุ้นส่วนเสียคู่ครองเสียเจ้านายขัดแย้งกันอันนี้เรื่องใหญ่ นะลองเอาไป วิเคราะห์ดูนะคะว่าเราจะหลบมือนะคะกับเรื่องของ รับมือกับเรื่องของการงานในลักษณะของดาวคู่ศัตรูแบบนี้อย่างไรดีใน2ปีครึ่งนี้ไม่ให้มันมีความเสียหาย ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวพุธนะคะลอยอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยนะคะดาวพุธดวงนี้นะคะเรียกว่าเป็นดาวคู่สมพลกับดาวเสาร์แสดงว่าดีนะ ดีนะ แต่ต้องมีเรื่องของข้อแลกเปลี่ยนนะบางอย่างเกิดขึ้นนะคะสมมติว่าคุณกำลังจะ นายคุณอาจจะชวนคุณเอ้ยมาลงทุนอะไรกันไหมเรื่องงานลูกน้องลูกหลานบริวารมาลงทุนอะไรกิจการอะไรบางอย่างด้วยกันไหมนะคะมันจะเป็นเรื่องของต่างคนต่างได้ผลประโยชน์การคุยเรื่องของผลประโยชน์ เท่านั้นนะไม่ใช่ว่า หลานเรามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยไม่เป็นไรหรอกโอ้ช่วยกันไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาประสบการณ์ไม่ได้ มันจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน อะไรก็ตามที่คุณกำลังจะลงมือทำในช่วง2ปีครึ่งนี้นะคะ มันมีเรื่องของผลประโยชน์ที่คุณควรจะแบ่ง นะคะให้กับบุตรหลานบริวารนะคะที่คุณควรจะมอบผลประโยชน์นะคะให้กับ เจ้านายผู้ใหญ่ที่พึ่งของเราด้วยนะสมมติว่าเขาลงทุนให้พ่อลงทุนให้อ่ะก็เอาเงินไปละกันนะถือว่าเป็นลูกก็เลยแบบไม่ได้แบ่งอะไรคืนพ่อเลยหรือไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับพ่อเลยถือว่าได้เงินมาแล้วอันนี้ก็ไม่ดี นะคะคือมันจะต้องมีเรื่องของการแลกเปลี่ยน กันนะผลประโยชน์ เธอมาของมาเงินไปนะคะแต่เรื่องของว่าจะแบ่งมากน้อยแค่ไหนอันนี้แล้วแต่คุณแต่ต้องมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเกิดคุณเล็งว่านะคุณอยากจะมีการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะก็มองว่าสำเร็จนะคะในช่วง2ปีครึ่งนี้นะคะแล้วก็จะโดดเด่นถ้าเกิดว่าคุณจะลงทุนกับ คนต่างชาตินะคะ เพราะดาวเสาร์นะคะมาจากช่องคำว่าสุภานะคะ แปลว่าต่างชาติต่างภาษา ต่อไปนะคะ คือดาวพฤหัสถ้าคุณมีดาวพฤหัสลอยอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยนะแสดงว่าดาวเสาร์มาครั้งนี้นะเรื่องของการงานคุณน่ะจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่แตกหักนะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าดาวอังคารน่ะมันเป็นดาวบาปเคราะห์กับดาวเสาร์เป็นแบบบาปเคราะห์ผู้ชายกับผู้ชายจะต่อยกันน่ะ มันก็ต้องแบบแตกไปข้างหนึ่งใช่ไหมแต่อันนี้ดาวพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะคุณคิดว่าเขาจะต่อยกันหรือไม่ใช่ไหมคะแต่มันจะต้องมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างความขัดแย้งก็เพราะความเห็นไม่ลงรอยนะผู้หญิงคิดอย่างหนึ่งผู้ชายคิดอย่างหนึ่งดาวพฤหัสเนี่ยที่เป็นดาวที่ลอยอยู่ในช่องการงานของคุณก็จะคิดอย่างหนึ่งว่าเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันอยู่ในกรอบ เราอยากอยู่ในกรอบตลอดเวลานะคะ พอดาวเสาร์มามันจะต้องแบบทำให้กรอบของคุณพังลงอ่ะเผากรอบคุณออกไปอ่ะมันก็คือการเปลี่ยนแปลง เราอาจจะต้องออกนอกกรอบบ้างเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลง พื้นที่ที่เราอยู่บ้างเพื่อ ที่คุณจะเติบโตนะคะแบบคุณทุกอย่างมันจะทำรูปแบบเดิมไม่ได้หรอกนะคะคุณจะต้องเปิดใจรับ กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านายคุณลาออก ก็เลยทำให้คุณจะต้องเข้ามาแบบเหมือนแบบรับผิดชอบ ในงานนี้เองไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า คุณอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวก็ได้นะบางทีดาวเสาร์เจอดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของคนในบ้านนะ สุขภาพของพ่อแม่อาจจะไม่แข็งแรงทำให้เราอาจจะต้องแบบ แบบ มาทำเองอะมาลงมือทำเองจากที่ไม่เคยทำนะผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือตลอดเวลาไม่ต้องแบบมาลงแรงมากนะคะแบบทำงานสบายๆก็จะต้องแบบมาลงแรง แบบมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปอะในจุดที่แบบเรารู้สึกว่า เราก็อึดอัดนะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวศีลธรรมปัญญาอยู่ในกรอบใช่ไหมคะดาวธาตุดินแต่ดาวเสาร์เป็นไฟอะ ดินกับไฟมาเผากันน่ะมันก็จะต้องแบบมีความแบบไม่ถูกใจบ้างหรือแบบมีความอึดอัดมีความที่แบบ ต้องปรับตัวสูงนะคะอันนี้คือในกลุ่มนี้นะแต่มองว่าปรับแล้วดีนะคะเปลี่ยนแล้วดีเพราะว่ารูปแบบเดิมๆมันอาจจะไม่ ได้ดีตลอดไปหรอกทุกอย่างมันต้องมีการเติบโต ถ้าคุณเป็นดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์คุณรออยู่ที่ราศีกุมเนี่ยดาวศุกร์คุณแข็งแรงมากๆได้ตำแหน่งอุจจาวิราชตำแหน่งอุจจาวิราชคือตำแหน่งที่กำลังจะขึ้นไปเต็ม10เหมือน8อะนะเหมือนได้8เต็ม10อย่างเงี้ยนะคะ พอดาวศุกร์คุณดีนะแปลว่าเรื่องของ ตัวคือตัวเองอาจจะแบบเป็นคนชอบแบบว่าทำงานขยันทำงานเหนื่อยหนักยังไงก็ทำงานรักการทำงานนะงานของเราก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามนะคะกิเลสการกำหนัดของสวยของงามนะเสื้อผ้าหน้าผมโรงแรมการธนาคารอะไรกลุ่มเนี้ยนะคะคือสวยอะนะกลุ่มแบบกลุ่มทำงานแบบ ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอดาวเสาร์มานะคะดาวเสาร์นี่ทำให้ดาวศุกร์เสียหายนะศุกร์คือน้ำฝนนะคะเสาร์คือดินบนพื้นดินน่ะลาวาพอน้ำฝนตกลงมาบนพื้นดิน ถูกไฟเผาละลายไม่ได้ตกลงบนแบบพื้นดินแล้วมันเป็นแบบลงไปลำธารมีหญ้าไม่ใช่นะคะเลยจะทำให้คนกลุ่มนี้นะจะเกิดความทุกข์นะคะใน2ปีครึ่งนี้ จะทุกข์ใจมากในเรื่องของงาน ที่คุณกำลังจะทำนะคะ มันรู้สึกมันมีอุปสรรคมันมีปัญหา นะคะนายอาจจะไม่ชอบคุณก็ได้นะคะหรือนายอาจจะมาทำให้คุณรู้สึกว่างานของคุณมันไม่ราบรื่นไม่สวยหรูเหมือนเดิมคุณจะทุกข์มากเรื่องงานนะคะอันนี้มองว่า ต้องระวังเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บนะโรคซึมเศร้านะบางทีแบบเราทุกข์ใจเราบอกอะไรใครไม่ได้อย่างเงี้ย มันแบบมีแต่อุปสรรคปัญหาอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เรากำลังจะทำมันทำไมมันมีแต่ความทุกข์ใจนะอาจจะทุกข์ด้วยเรื่องของตัวเราเองทำได้ไม่เต็มที่ทุกข์เพราะว่าเราเจ็บป่วยเราเลยทำงานได้ไม่เต็มที่ทำให้เขารู้สึกว่า คือเหมือน satisfy คนอื่นไม่ได้เราก็จะทุกข์อีกหรือตัวงานอาจจะมีปัญหาทำไมนายให้แต่งานอะไรอย่างนี้มายากจังเลยเรารู้สึกว่า มันกดดันมันอึดอัดไปหมดเลยไม่มีความสุขเลยเวลาที่ทำงาน แล้วจะเป็นในเชิงแบบไม่มีความสุขมากด้วยนะเพราะว่าดาวศุกร์คือเหมือนดาวศุกร์คุณแบบดีไงพอดีอ่ะ แบบเหมือนพอคุณอยู่8อ่ะพอคุณลงมา0อ่ะ คุณก็จะเจ็บมากกว่าตอนที่คุณอยู่แค่อันดับที่2ใช่ไหมแล้วคุณลงมา0น่ะความเจ็บมันคือมันแบบเลเวล8อย่างเงี้ยนะคะก็จะเจ็บหนักทุกข์หนักอึดอัดใจหนักในเรื่องของการทำงานนะแต่2ปีครึ่งก็ผ่านไปนะคะสิ่งอะไรก็ตามที่คุณทำอ่ะถ้าคุณไม่ได้ทำงานก็กลายเป็นเรื่องครอบครัวผัวเมียก็จะทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจ นะที่เขาได้ทำอะไรกับเราไว้อย่างเงี้ยมันเป็นความทุกข์นะ ต้องปล่อยวางค่ะนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะ2ปีครึ่งนะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าดาวเสาร์นะคะอยู่ในราศีกุมเนี่ยนะคะแสดงว่าเสาร์ถึงเสาเดิมใช่ไหมคะก็จะทำให้นะมองว่าเรื่องของการงานของคุณน่ะมันอ่อนแรงลงในช่วง2ปีครึ่งนี้คำว่าอ่อนแรงก็คือว่ามันอาจจะแบบงานน้อยลงหรือไม่มีงานนะ ความเจริญเราอาจจะน้อยลงนะ ข้อดีคือไม่เครียดไง เพราะว่าก่อนหน้านี้งานเราทำอะไรแบบ ไม่ว่าจะทำงานอะไรทำไมมันเหนื่อยมันหนักมันเครียดมันทุกข์ขนาดนี้นะคุณก็จะแบบรู้สึกว่า พอไม่มีงานไม่มีเรื่องให้เครียด ไม่มีเรื่องให้ทำนะคะก็ไม่เครียดไงแต่ไม่มีงานหรืองานน้อยลงนะคะอันนี้คือคนกลุ่มนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีดาวราหูอะค่ะลอยอยู่ที่ราศีกุมโอ้โหอันนี้ดีมากเลยนะดีมากเลยเพราะว่าราหูกับเสาเนี่ยเรียกว่าดาวคู่มิตรใหญ่นะคะเป็นโอกาสได้เติบโตได้จับงานใหญ่ได้ยิ่งใหญ่นะคะแบบ ในหน้าที่การงานของคุณเลยอะถ้าคุณอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ในวัยที่จะต้องทำงานนะเป็นจุดที่คุณต้องทำแบบ full steam ถ้าคุณเป็นวัยที่สูงวัยแล้ว นะคะที่ไม่ได้แบบไม่ต้องทำงานแล้วอยู่ในช่วงเกษียณนะ ก็จะมีโอกาสได้เติบโตเหมือนกันนะได้มีโอกาสได้ทำงานใหญ่อาจจะเป็นแบบทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเรื่องของความดีงามทำให้เรามีตัวตนในเรื่องของศีลธรรมอะในเรื่องของแบบการช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณเป็นในวัยที่กำลังทำงานใช่ไหมคะคุณจะเติบโตในเรื่องของการงานเยอะมากนะใน2ปีครึ่งนี้นะคะจึงต้องคว้าโอกาสเอาไว้นะว่าคุณกำลังจะทำอะไรอะนะคะคุณต้องลุยให้เต็มเพราะถ้าคุณไม่ลุยอะมันเหมือนแบบคุณมีที่ดินอยู่100ไร่อะ คุณจะทำให้คุณต้องทำให้เสร็จภายใน2ปีครึ่งเนี้ยแล้วคุณก็จะได้ผลผลิตนั้นน่ะคุณจะทำไหมถ้าคุณไม่ทำคุณทำได้แค่10หรือ20มันเสียของเปล่าแล้วดวงดาวก็จะผ่านไปถ้าคุณทำได้เต็มที่นะคุณจะหาประโยชน์ได้เต็มที่จากไร่100ไร่ของคุณนี้คุณจะเกิดความเจริญก้าวหน้าอย่างมากนะแล้วก็จะไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาหรือเรื่องของความเจริญด้วยถ้าคุณเป็นเด็กนะคะ ก็แสดงว่าช่องกรรมะนี่ก็คือเรื่องของการเรียนการศึกษาของคุณนะคะมีโอกาสแบบได้เรียนในที่ดีๆเติบใหญ่เติบโตได้เรียนต่างประเทศ คือก้าวหน้า คนกลุ่มนี้จึงต้องทำให้เต็มที่ทำให้สุดนะคะใน2ปีครึ่งนี้ถ้าคุณมีดาวเกตนะคะลอยอยู่ที่ราศีกุมนะดาวเกตดวงนี้แข็งแรงนะคะเป็นมหาอุดเป็นตำแหน่ง10เลยอะนะคะ ซึ่งในพื้นดวงพอดาวเกตอยู่ในช่องการงานแสดงว่าเรื่องงานไม่ต้องมีปัญหานะคะ มีงานให้ทำตลอด มีอะไรให้ทำตลอดนะ เรื่องงานคือบุญช่วย หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา นวัตกรรมไอเดีย creativity การดีไซน์อะไรพวกนี้ นี่คือดาวเกตหมดเลยนะคะ ดาวเสาร์มาสำทับก็จะทำให้คุณแบบโหลุยอ่ะ เรียกว่า อะไรที่เคยทำอยู่แล้วอ่ะ มันจะแบบ ทวีคูณอ่ะ คือ ดาวเกตจะไปเสริมดาวเสาร์เพิ่มอ่ะ เสาร์แปลว่าอะไร โทษทุกข์ โทษทุกข์มากเลยเรื่องของการงานคือ งานงอกงานเยอะ นะคะ แต่มองว่าดีไง นะคะ เหนื่อยทุกข์เพื่อความเจริญเติบโตเพื่อความมั่นคงในชีวิตนะคะ แต่มันจะไม่เหมือนกับดาวเสาร์กับดาวราหูที่มันแบบ โอ้โหเหมือนแบบมาแบบโป๊ะปะ แบบจับวางนะคะ แต่ดาวเสาร์กับเกตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความเหนื่อยเหนื่อยแบบทวีคูณเลย นะคะ แต่ถ้าทนไปได้คือสำเร็จ นะคะ ต้องพร้อมลุยอ่ะ คือแบบ ตายเป็นตายอะไรเงี้ย แต่สำเร็จนะคะ อันนี้ก็จะเหนื่อยเหนื่อยหนักเช่นเดียวกันนะ แต่มันไม่ใช่แบบเหนื่อยแล้วทุกข์ เหนื่อยแล้วต้องมาฟันฝ่าแตกหัก เหนื่อยแล้วต้องมาเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ คุณทำในรูปแบบเดิมแต่มากขึ้น ลุยเลยนะ รูปแบบเดิมแต่มากขึ้น ต่อไป ถ้ามฤตยูอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ราศีกุม มฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่ดาวอาเพศ ดาวความเสียหายนะคะ ถ้าในพื้นดวงมีมฤตยูอยู่ตรงนี้ เรื่องของการทำงานของคุณน่ะนะคะ ก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับความเจ็บความป่วยความตาย เรื่องของต่างประเทศ เรื่องของปัจจัย4นะคะ อันเนี้ยคืองาน พอดาวเสาร์มาเนี่ย ดาวเสาร์สู้มฤตยูไม่ได้นะ เมื่อกี้บอกว่ามฤตยู เอ้ย ดาวเสาร์เนี่ยโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ใช่ไหม อยู่ตรงไหนทุกข์ตรงนั้น แต่มฤตยูเนี่ยแรงกว่าดาวเสาร์นะ เพราะมฤตยูความตาย ความป่วย ความเจ็บ ความตายอยู่ในช่องการงานอยู่แล้ว คือปกติอ่ะ ก็หนักอยู่แล้วค่ะ เรื่องงาน นะคะ พอดาวเสาร์มานะ ก็จะยิ่ง ทำให้งานเนี่ยนะคะ ที่ไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของความทุกข์ ความเหนื่อย ความหนัก โรงงาน อสังหาริมทรัพย์ ความเจ็บ ความป่วย อะไรที่แบบมัน ต้องทำยาวนานเหนื่อย ระดับประเทศ แบบเป็นโครงสร้าง เป็น คือพูดก็เหนื่อยละ เป็นโรงงาน เป็นโครงสร้าง ตากแดดตากลม กลุ่มเนี้ย งานอะไรที่เหนื่อยที่ทุกข์อ่ะ คืองานของคุณ ใน2ปีครึ่งนี้ นะคะ ถ้ามันใช่ในลักษณะนี้ทำไปเลยนะคะ ทำไปเลยนะคะ แล้วก็จะได้เจริญนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอดทนไม่ได้ กลุ่มนี้ก็จะต้องระวังเรื่องของโรคซึมเศร้าเช่นเดียวกัน เพราะมันเครียดมากอ่ะ มฤตยูก็ ทุกข์ละ ดาวเสาร์ยิ่งทุกข์ไปอีก เหมือน คุณต้องปกติ handle คนป่วย2คน กลายเป็นว่าช่วง2ปีครึ่งนี้มาเลยจาก10คน อย่างเงี้ย นะคะ ก็จะเป็นในเชิงว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บความป่วยความตายความทุกข์ความเสียหายนะคะ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์โครงสร้างเหล็กอะไรพวกนี้จะเหมาะกับคุณนะ ในช่วง2ปีครึ่งนี้นะคะ ก็รับฟังคำทำนายกันไปแล้วนะคะสำหรับ ทุกๆราศีนะคะว่าดาวมฤตยูเนี่ยมาส่งผลอะไรกันกับคุณแต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่าในปี 2566 เนี่ยนอกจากดาวมฤตยูแล้วนะก็ยังมีดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูซึ่งเป็นดาวรายปีทั้ง4ดวงอ่ะโคจรย้ายทั้ง4ดวงนะซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะ ในแต่ละปีนะคือมันหาได้ยากมากๆเลยนะคะก็เลยจะทำให้จริงๆแล้วใน ปี 66 เนี่ยเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของทั้งโลกและรวมถึงดวงเฉพาะรายบุคคลด้วยนะดังนั้นเราจะไม่สามารถดูได้เลยค่ะว่าดาวมฤตยูเนี่ยโคจรแล้วเราจะเกิดอะไรกันกับตัวเราเพราะว่าดาวดวงอื่นๆเนี่ยก็จะส่งผลสัมพันธ์กับเรื่องราวในชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นแนะนำค่ะสำหรับคนที่สนใจนะที่อยากจะทราบนะคะว่าดาวรายปีไม่ว่าจะเป็นมฤตยูดาวเสาร์ดาวราหูดาวพฤหัสเนี่ยที่โคจรย้ายในปี 66 เนี่ยจริงๆแล้วจะส่งผลนะคะ กับตัวคุณอย่างไรอันนี้ต้องได้มาจากการผูกดวงถึงจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ท่านน่ะโคจรให้คุณหรือให้โทษแล้วส่งผลด้านใดเป็นพิเศษกับคุณหรือไม่นะคะ ถ้าสนใจนะคะทักไลน์มาเลยนะคะ ค่าครูนะคะ599 บาทคุณจะได้เป็นคลิปคำทำนายนะคะ30 นาทีส่งกลับไปนะพร้อมนะคะวิธีการเรียกว่า ทำบุญนะให้เหมาะกันกับดวงนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะกับเรื่องของการยกย้ายของดวงดาวต่างๆค่ะ ขออนุญาตนะคะฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะเนื่องจากว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรย้ายมาอยู่ในช่องการเงินของดวงเมืองและดวงโลกดาวเสาร์นะคะโคจรโยกหลังนะในช่องลาภะและดาวราหูและดาวพฤหัสนะคะก็จะโคจรสัมพันธ์อยู่ในราศีเมษนะก็คือในตัวตนของ ดวงเมืองและดวงโลกค่ะชีต้านะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ผู้ฟังนะลูกเพจนะมาร่วมทำบุญกันกับชีต้าค่ะนะคะในการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูนะถวายโลงศพถวาย ผ้าดิบห่อศพนะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นะคะก็คือเรื่องของการ ซื้อปูนซีเมนต์นะ ในการสร้างพระนะสร้างพระก็คือดาวพฤหัสนั่นเองนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะมาร่วมกันนะคะทำบุญนะคะกับชีต้านะคะสนใจนะคะทักไลน์ได้เลยนะคะเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะขออนุโมทนาสาธุสวัสดีค่ะ